สวัสดีฉันชื่อการซินหยาง วันนี้ฉันจะมาเป็นไกด์พาคุณเที่ยวในเมืองจีน อันนี้คือสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความน่าสนใจ หยานเอ๋ออยากนำมาเสนอคุณ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่ไหนถูกใจเม้นพูดคุยแสดงความคิดเห็นกับหยานเอ๋อได้นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เจดีย์สามองค์ที่วัดฉงเซิงเป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญทางวัฒนธรรมที่สำคัญที่สุดในประเทศจีนสิ่งก่อสร้างสูงตระหง่านทั้งสามแห่งนี้ตั้งอยู่ในเมืองต้าหลี่มณฑลยูนนานยืนหยัดผ่านการทดสอบของกาลเวลาและยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นเลิศทางจิตวิญญาณและสถาปัตยกรรมเจดีย์ถูกสร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์ถังและถูกทำลายและสร้างใหม่หลายครั้งตั้งแต่นั้นมาอย่างไรก็ตามพวกเขาสามารถรักษาความยิ่งใหญ่และความงามไว้ได้ตลอดทุกยุคทุกสมัย เจดีย์สามองค์ประกอบด้วยเจดีย์ขนาดใหญ่หนึ่งองค์และเจดีย์ขนาดเล็กสององค์ก่อตัวเป็นรูปสามเหลี่ยมสมมาตรเจดีย์สามองค์ทำจากอิฐและปกคลุมด้วยโคลนสีขาวอานิสงส์หลักของเจดีย์สามองค์ในประเทศจีนคือการป้องกันภัยพิบัติทางธรรมชาติได้อย่างน่าอัศจรรย์ โดยเฉพาะแผ่นดินไหวและน้ำท่วมตามจารึกสี่ตัวอักษรบนเจดีย์สูงควบคุมภูเขาและแม่น้ำตลอดไป เจดีย์หลักเป็นที่รู้จักกันในนามเจดีย์เฉียนซุน ซึ่งสร้างขึ้นครั้งแรกในช่วงคริสต์ศักราช แปดร้อยยี่สิบสาม อายุ หนึ่งพันสองร้อย กว่าปี โดยกษัตริย์ฉวนเฟิงโยแห่งอาณาจักรหนานเจ้าเจดีย์เฉียนซุนเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสูง เจ็ดสิบ เมตร มีทั้งหมด สิบหก ชั้นและประดับประดาด้วยงานแกะสลักอันประณีตที่แสดงถึงเรื่องราวและตำนานของศาสนาพุทธ เจดีย์องค์กลางเรียกว่าเจดีย์เฉียนซุนสร้างขึ้นในรัชสมัยของอาณาจักรหนานเจ้า เจดีย์สองพี่น้องสูง สี่สิบสอง เมตร ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือและตะวันตกเฉียงใต้ของเจดีย์เฉียนซุนและเป็นรูปทรงแปดเหลี่ยมที่มีความสูง สิบ ชั้นจากโครงสร้างและรูปร่าง เจดีย์ขนาดเล็กทั้งสองแห่งสร้างขึ้นในอาณาจักรต้าหลี่ในสไตล์ราชวงศ์ซ่ง เจดีย์สามองค์รอดพ้นจากแผ่นดินไหวสงครามและภัยธรรมชาติอื่นๆมาหลายศตวรรษและยังคงเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในต้าหลี่ ปัจจุบันเพื่อปกป้องเจดีย์นักท่องเที่ยวจึงถูกห้ามไม่ให้ก้าวเข้าไปในเจดีย์อย่างไรก็ตามการยืนอยู่หน้าเจดีย์เหล่านี้ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้คุณรู้สึกทึ่งและประทับใจ วัดฉงเซิงตั้งอยู่ด้านหลังเจดีย์สามองค์ซึ่งเป็นวัดหลวงของต้าหลี่และเป็นหนึ่งในศูนย์กลางทางพุทธศาสนาที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีประวัติศาสตร์อันยาวนานโดยวัดเดิมถูกสร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์ถังกลุ่มวัดกว้างขวางและมีห้องโถงหลายห้องรวมทั้งห้องโถงของมหาวีระและห้องโถงของพระพุทธเจ้าสถาปัตยกรรมของวัดน่าประทับใจพอๆกับเจดีย์สามองค์โดยมีงานแกะสลักและภาพวาดที่สลับซับซ้อนซึ่งช่วยเพิ่มความสวยงาม เดินตามหลังเจดีย์สามองค์คุณจะไปถึงจัตุรัสนกปีกทองต้าเผิงชมนกปีกทองและสำรวจระฆังที่ใหญ่ที่สุดในยูนนานหนานเจ้าเจียนจีเบลซึ่งสร้างขึ้นในปีคริสต์ศักราช แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เมื่อเข้าสู่วัดคุณจะผ่านหอสวดมนต์ทางพุทธศาสนามากมายเช่นหอสวดมนต์ต้าซ่งเปาหอยาหอไคเซนหอพระอรหันต์วงล้อสวดมนต์หอหนึ่งพันพระพุทธรูปหอพระสังฆราชและสุดท้ายขึ้นไปบนวองเฮทาวเวอร์ซึ่งสามารถมองเห็นวัดทั้งหมดเจดีย์สามองค์ภูเขาแพงแชและทะเลสาบเอ้อไห่ Reflection Pond ด้านหลังเจดีย์สามองค์มีบ่อน้ำสะท้อนแสงซึ่งได้ชื่อมาจากภาพสะท้อนที่ชัดเจนบนผืนน้ำของเจดีย์สามองค์ของวัดจงเซิงเจดีย์สามองค์ที่แท้จริงและการสะท้อนสร้างภาพที่ยอดเยี่ยมเจดีย์หกองค์ในฉากเดียวนักเดินทางโดยเฉพาะช่างภาพควรคลุมสระสะท้อนแสงในการเยี่ยมชมของคุณเพื่อถ่ายภาพที่ยอดเยี่ยม สุดท้ายนี้วัดฉงเซิงและเจดีย์สามองค์เป็นเครื่องยืนยันถึงมรดกทางวัฒนธรรมอันรุ่งเรืองและความเป็นเลิศทางศิลปะของจีนสถานที่สำคัญเหล่านี้มีบทบาทสำคัญในการกำหนดอดีตชาวพุทธของประเทศและกลายเป็นสัญลักษณ์สำคัญของมรดกทางศิลปะและวัฒนธรรมของจีน ผู้เยี่ยมชมสามารถสำรวจวัดและเจดีย์และตื่นตาตื่นใจไปกับความงามที่แท้จริงและเรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมสำหรับใครก็ตามที่มาเยือนต้าหลี่การเดินทางไปวัดและเจดีย์เป็นสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปกันนะคะ อย่าลืมกดแชร์กดกระดิ่ง Subscribe แล้วพบกับการซินหยางใหม่คลิปหน้าค่ะ